นาย ใช่แล้วนายคนนั้นแหละ ชื่ออะไรหรอ เราชื่อซูกัสนะ ยินดีที่รู้จัก ที่เรามาทักนายเหรอ ก็เพราะว่าการบ้านเรายังไม่เสร็จ การบ้านของเมื่อวานอีกยังไม่เสร็จ แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าการบ้านของเมื่อวานอะส่งอาทิตย์หน้านู่นแน่ <laughs> ที่มาพบนายก็เพราะว่าเพื่อนในห้องน่ะบอกว่านายเก่งที่สุดในโลก ได้เกรดสี่ทุกปี ได้เกรดสี่ทุกวิชาด้วยนะ ก็เลยอยากมาถามการบ้านซะหน่อย โอ้ยอย่ามาถามเรื่องเกรดเราเลย ได้เกรดสองเกรดสามนู่น บางวิชาก็ได้เกรดหนึ่ง งั้นตอนเย็นก็เจอกันนะ ขอบใจ เฮ้อตอนเย็นแล้วเหนื่อยจัง เฮ้ยนายมายืนรอเลยแบบเนี้ยเหรอ ถ้านายกลับยังไงนายเดิน ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าปั่นจักรยานไปอ่ะ ฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์เลยเหรอ แล้วเราซ้อนไปได้ไหมอ่ะ เอ่อ ก็ซ้อนไปด้วยนะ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  เดี๋ยวบอกทางกลับบ้านไปให้ เพราะว่าเราบอกเราโทรบอกแม่ไปแล้วนะว่าจะมีผู้ชายคนหนึ่งตัวสูงสูงใส่แว่นน่ะ จะมาส่งที่บ้าน แล้วก็บอกแม่ไปอีกว่าไม่ใช่แฟนหรอก เป็นเพื่อน โอเค งั้นเดี๋ยวบอกทางส่ง location ไปนะขี้เกียจบอก ส่ง location ไปเสร็จแล้วนะ ตามทางแม่เลย ไป เห็นไหมบ้านเราใกล้โรงเรียนใช่ไหมล่ะ ที่จริงอ่ะ จักรยานอ่ะ เราขับมาโรงเรียนนี้ทุกวันหรอก แต่ตอนนี้มันพังมันเล็กเกินไป ตอนที่ระหว่างขับอ่ะ เบาะมันหักอ่ะ ก็เลยอดนั่งกันเลยทีเดียว อืมติวการบ้านให้หน่อยเดเอาการบ้านให้ดู นี่ การบ้านของเราเยอะไหมล่ะ งั้น เชิญติวเลย น่าจะมานอนค้างคืนนี้นี่งั้นเหรอ โอ้จริงอ่ะ งั้นเราขอวิ่งไปบอกแม่ก่อนนะ